มือแล้วก็มาเยี่ยมชมยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันไหนว่างๆนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมมาหาลูกหลานขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เมื่อวันจันทร์นะคะก็คุณเอนะคะลูกสาวของแม่อุบลรักษาภักดีนะคะก็ได้แชทมาหาบอกว่าวันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์นะคะคุณสอนก็แชทมา วันจันทร์เหมือนกันอ่าคุณสอนไม่ใช่วันเกิดเลื่อนเป็นวันอังคารเมื่อวานนี้กับ วันจันทร์วันอังคารโรงเรียนของเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโครงการพี่อิ่มบุญน้องอิ่มท้องสมองสดใสที่แม่ครูได้ตั้งไว้นะคะศิษย์เก่าก็จะมาดูแลทุกปียี่สิบเจ็ดวันเกิดคุณเอก็มาเลี้ยงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลี้ยงเค้กนะคะอ่าเค้กอ่าโอนเงินมา หนึ่งพัน บาทก็ให้คุณครูเขาจัดซื้อแต่แม่ครูไม่ลงมาแล้วเมื่อวานนี้คุณสอนแล้วก็คณะเพื่อนนะคะเป็นลูกสาวของพ่อผู้ใหญ่นะคะจากเกาหลีโดยมีแม่ดวงใจใช่ไหมมาช่วยกันเห็นแต่ในรูปแม่ครูไม่ลงมานะคะราดหน้าแล้วก็น้ำอิ่มหนำสำราญนะคะอันนี้เป็นโครงการดีๆของโรงเรียนของเราอยู่แล้วนะคะทำมาตลอด ไม่ว่ากี่สิบปีแล้วค่ะวันเกิดใครบ้างวันแต่งครบรอบแต่งงานวันสำคัญอะไร ผู้ปกครองจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะถึงแม้ว่าแม่ครูจะเกษียณไปแล้วแต่ยังเป็นคณะกรรมการอยู่ก็สามารถติดต่อได้เหมือนเดิมใครที่มีวันสำคัญอย่างเช่นเดือนหน้ามิถุนา วันเกิดพ่อ
ผอก็ต้องได้กลับมาเลี้ยงอีกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นวันเกิดใครสำคัญอะไรก็อยากเลี้ยงก็ ฝากไว้ตรงนี้นะคะมาเลี้ยงได้นะคะครูของเราก็ประมาณห้าสิบสี่คนไม่เยอะนะคะ ก็ใช้งบประมาณ นายน้อยกินน้อยกินมากไปได้ ไปเบิ้งลูกกินเขาเพื่อนจะได้เก็บภาพค่ะ
อันนี้พา ผู้ปกครองไปชม อา อาหารกลางวันของเด็กนักเรียนเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานได้กินอิ่มบ่ เออบ้านเพิ่นคือบ้านเฮาบ้านเฮาคือบ้านเพิ่นบ่พี่น้อง ตอนนี้พามาชม
เราทำเก่าทำเก่า
เอ่อโรงอาหาร พลังสามัคคี พัด เอ่อโรงอาหารมีแม่ครัว ทำอาหารสำหรับกลางวันให้ลูกให้หลาน เออนี่แหละครับพี่น้องนี่เตรียมสำหรับ เออถาดแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละครับ อันนี้คนละถาดคนละถาดเริ่มบอกครับหรือแม่ครัว
แมนค่ะ
เอาคนละถาดถาดเองมี
คนละถาดเลย
ของหวานเสิร์ฟพร้อม
มี บักโมค่ะมีบัก
บักโมครับ คนละถาดอาหารสองอย่างเนาะ
ค่ะ
ครับอาหารสองอย่างเป็น แกง อันนี้หลุมเข่าพี่น้องนี่หลุมเข่ามีไข่ครึ่งลูกคนละครึ่งลูกแล้วก็ อันนี้โอ้ยอิ่มพี่น้องอิ่มอิ่มลูกหลาน
แกงเผ็ดเผ็ดบ่
ไม่เผ็ดค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
เออเออ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าไม่เผ็ดใช่ไหม
อืมอันนี้แม่ครัว
ไม่ค่ะ
สีแดงๆนั่นหรอ
สีแดงพริกแกง
อืมพาชมเด้อพี่น้องเด้
มา เออเอาไปนั่งรอไปนั่งรอเดี๋ยวค่อยมารับหลบ
อนี่ลูกหลาน
ชั้นเป็นชั้นไว้
อันนี้ตอนนี้บรรยากาศ ผู้ปกครองมื้อนี้มาประชุมมาต้อนรับนายกแล้วก็ นายกอบจแล้วก็มาเบิ่งลูกหลานกินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวทานข้าวอาหารกลางวันนะพี่น้อง โอ้ยล่ะ อะไรพวกนี่ล่ะอ่ะกินลูกกินกิน แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้ยแซ่บแซ่บ นี่แหละครับบรรยากาศ ในโรงอาหารเด้อนักเรียนห้าสิบหกคน ครับอันนี้เป็นบรรยากาศเด้อลูกหลานกำลังพักเที่ยง พักเที่ยงกินข้าวครับพี่น้องนี่มื้อนี้อาหารนี่ละลูกหลาน ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นกเอี้ยงฟังเสียงนกเอี้ยงพี่น้อง อันนี้เป็น โดม โดมสำหรับลูกหลานนักเรียนครับพี่น้อง เป็นโดมเข้าแถวเออ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงครับเสาธงอยู่จุดนี้ครับนี่อาคารเรียนพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับอาคารเรียน เสาธงแล้วก็นี่โดมกันแดดกันฝนได้พี่น้องนี่ นักเรียนห้าสิบหกคนครูประจำโรงเรียนก็หกคน เด้อพี่น้องลูกหลานบ้านของเฮานี่แหละโรงเรียนบ้านของเรา บวรบ้านวัดโรงเรียน ต้องอยู่ครบกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้กะ ดอนขนุนนี่มีวัดห้าวัด มีโรงเรียนหนึ่งโรงครับพี่น้อง สวัสดีครับคันเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อนี่แหละบรรยากาศโรงเรียนบ้านของเฮา โรงเรียนของหนูเออ เออได้เงินได้ทองแล้วก็กลับมาพัฒนาเพื่อลูกเพื่อหลานเออนี่มื้อนี้ก็ เป็นงบประมาณอาหารกลางวันนี่ก็มาจากองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นก็สนับสนุนทุกปีแล้วครับ บางมื้อก็ บางมื้อบางวันก็มีศิษย์เก่า บริเลี้ยงอาหารกลางวันโอนเงินมาให้ทั้งครูเพิ่นก็จัดการ จัดการ ทำอาหารเลี้ยงลูกหลาน สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเด้อครับสวัสดีครับ